ตึดึตึนตึดึตึนตึดึตึน ตัวละคร UR ตัวแรก ที่เข้ามาใน support ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วซูเปอร์ดาร์กชายไปไหน เมทัลไนท์ของผมไปไหนโอ้โห เองลัดมาอย่างงี้เลยเหรอ หรือเขาไม่มีอยู่แล้ว ในสาร สายระบบ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน แล้วใครที่มีคำถาม ผมคิดว่าต้องมีคำถามอยู่แล้วว่า ถ้าเติม 345 บาทจะได้ในส่วนของ โซนิก UR หรือเปล่า อันนี้บอกได้เลยว่า ไม่ได้แน่นอน แต่เดี๋ยวมันมีวิธีหนึ่งวิธี เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตอนท้ายแล้วกันว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ ถ้าเราเติมจริงๆมันก็ไม่ได้เติม 350 บาทครั้งเดียวนะ มันอาจจะต้องเติมยัดเพิ่ม พูดได้แค่นี้เผื่อใครอยากรู้อีกวิธีหนึ่ง แต่ถ้าดูทางด้านขวาเลยก็คือ ถ้าเป็นด้านซ้าย ก็ขวานั่นแหละ ก็คือไอ้สีทองๆนี่แหละ ถ้าเติม 840 บาทก็คือจะได้แล้วแน่นอน แต่ต้องขยันทำ quest หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมมาพาไปดูตรง quest ละกัน ตรง quest เขาจะมีรายสัปดาห์แล้วก็รายวันนะครับ รายสัปดาห์ก็แต่ละสัปดาห์มันจะกำหนด ค่าผมเรียกว่าคะแนนของเขาละกัน อยู่ที่ 650 นะ ถ้าการที่เราทำครบ 650 ปุ๊บ quest ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเทาทั้งหมด แต่ถามว่าทำไมของผมเป็นสีเทาแล้ว ก็เพราะว่าผมไม่ได้เติมนะ ถ้าเราเติม support ไม่ว่าจะเป็น 350 หรือ 840 เขาก็จะปลดล็อกภารกิจตรงนี้มาให้เราเพิ่มอีก เพื่อที่จะได้ทำง่ายกว่าเดิมครับ แล้วก็สัปดาห์ที่เป็นรายวันครับ รายวันสามารถทำได้เรื่อยๆเลยจนตลอดครบสัปดาห์ ผมว่าอันนี้แนะนำให้ทำนะ อย่างน้อยๆต้องมีขั้นต่ำคือ 1,100 หรือพันต้นก็ได้ เพราะว่าถ้าเราทำสัปดาห์ครบ เพราะ 1 สัปดาห์ควรทำทั้งหมด 20 เลเวลครับ 20 เลเวล ถ้าเติม 350 ก็จะได้อยู่ที่เลเวล 160 เลยนะ แต่ถ้าใครที่เคยเติม support มาก่อนหน้านี้ เวล 160 ก็สามารถได้ลูกแก้วแล้วใช่ไหม แต่มาดูตอนนี้นะครับ ตอนนี้ของที่เขาให้มาคือจะเป็นในส่วนของ ผมจะพาไปดูทุก 10 ทุก 10 เลเวลแล้วกัน เลเวล 10 ก็จะได้ตั๋วแดง แล้วก็เลเวล 20 จะได้เป็นเศษโซนิกนะครับ ต่อมาเลเวล 30 ก็จะเป็น เศษปีศาจ เลเวล 40 เป็นเศษฮีโร่ เอ้ย เศษโซนิก เวล 50 เป็นตั๋วแดงอีกแล้ว แต่เวล 55 มีในส่วนของ การ์ดอัพดาวสีม่วงนะอันนี้น่าสนใจครับ แล้วก็เวล 60 ก็เป็นเศษโซนิก เวล 70 เป็นอุปกรณ์สีทองครับ เวล 80 เป็นเศษโซนิก แล้วก็เวล 90 เป็นเศษอุปกรณ์สีทองครับ เวล 100 ก็เป็นเศษโซนิกอยู่นะ บอกได้เลยว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ ห้ามพลาดแน่นอน เอาไป combo กับแฟตได้ด้วยฮะ บอกได้เลยว่าถามว่าโซนิกในเซิร์ฟเวอร์ใหม่โคตรโกงและโคตรเกรียน ถ้าไม่เจอเกลวินด้วยเนี่ยโอ้ยหวานเจี๊ยบ ตัดลูกไฟรัวๆฝ่ายตรงข้ามแทบไม่ได้เล่น ก็มาเหมือนเดิมครับ เวล120ก็ยังเป็นเศษนะ ก็จะมีเวล130เป็นตั๋วการ์ดม่วง แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเศษนะครับผม แล้วก็มีตานักบวชตานักโทษให้ด้วย แล้วก็นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก่อนหน้านี้เวล160เราจะได้เป็นส่วนลูกแก้วใช่ไหม แต่ตอนนี้บอกได้เลยครับว่าได้แค่ชิ้นส่วน คืออารมณ์แบบบังคับเติมนะ ผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า ต่อให้เราเติมแค่350ถ้าเราไม่ได้เติมยัดหรือทำอะไรจนครบก็แล้วแต่ผมคิดได้เลยว่าไม่เกินเวล170ครับ ยังไงคุณก็ไม่ได้ลูกแก้วในส่วนของไว้ทำโซนิก UR อยู่แล้ว แต่ถ้าเติม830 839 ก็คือ840นั่นแหละเขาจะให้มาอีก40เวล ถ้าเราทำ quest จนครบบวกอีก40เวลก็เป็น200เวลพอดีครับ ในส่วนของ200เวลก็จะได้ในส่วนของกล่อง เขาจะมีหินปลุกตื่นของโซนิกให้1แล้วก็หินพัฒนาปีศาจให้4ก้อนโอ้โหคือแน่นอนอยู่แล้วครับคุณผู้ดูเขาบังคับให้เราทำไม่ถึงเลเวล200ก็ทีนี้ก็จะตอบโจทย์แล้วใช่ไหมครับว่าทำไม350ถึงไม่ได้ในส่วนของ Sonic UR ก็นี่คือคำตอบครับแต่ผมมี1วิธีที่จะทำให้350ได้ในส่วนของเศษตัวละคร Sonic UR ด้วยเราจะไม่พูดถึง840แล้วกันนะครับเพราะ840ถ้าคุณขยันทำคุณไม่ต้องเติมยัดแน่นอนเพราะเขาให้มา40เลเวลอยู่แล้วแค่ขยันทำสัปดาห์ละ20เวล20เวล20เวลจนไปถึงสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่8สัปดาห์ที่9เขาก็จะได้โซนิกอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูวิธีในส่วนของ350บาทแล้วกันเราเติม350บาทใช่ไหมเราทำจนสัปดาห์ละ20เวลปุ๊บหลังจากนั้นผมจะแนะนำให้กดซื้อเลเวลครับ ซื้อเลเวลในที่นี้คือเราต้องซื้อแพ็คที่เขียนว่า ซื้อระดับ40นะครับนี่ก็คืออันนี้เลย เราจะเพิ่มอีก40เลเวลเพราะเพื่อให้ตอบโจทย์นะบางคนอาจจะเล่นถึง170ก็อาจจะต้องเพิ่มอีก30เลเวล ผมก็ยังแนะนำให้เป็นในส่วนของแพ็คสุดท้ายก็คือ128แบงค์ถามว่า128แบงค์เราใช้เงินทั้งหมดกี่บาทเรามาดูตรงนี้ครับ ในส่วนของการเติมอันนี้ใช้ได้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะหรือยังไม่เคยกดซื้อแพ็คแบงค์ครั้งแรกเขาจะมีคูณ2ให้ครับ เรากดแพ็คในส่วนของ70แบงค์ก็คือแพ็ค350บาทนั่นแหละ1ครั้งเราจะได้ทั้งหมด140แบงค์ครับ หลังจากนั้นก็เราจะทำการเอา140แบงค์ไปซื้อในส่วนของ เลเวล ทีนี้ถามว่ามันจะถูกยังไง ก็ตอนแรกเราซื้อไป 350 พอรอบหลังเรามาซื้ออีก 350 ก็เป็น 700 บาทเอง แต่กลับกันถ้าเราไปซื้อแบบอีกแบบหนึ่งที่ผมอีกแบบหนึ่งที่เป็นในส่วนของทางตัวเกมเขาแนะนำมาก็คือ 840 ก็จะประหยัดกว่ากัน 140 บาทครับ เฮ้ย very good <laughs> ก็อันนี้จะเป็นทริคของผมแล้วกันเผื่อใครที่จะเติมนะ ถามว่าผมได้เติมไหมก็โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่มี โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่มีตั้งเติมอ่ะเฮ้ย เศร้าใจแต่ถามว่าต้องแคร์ไหมก็ไม่นะ ผมมีเกวินอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้สนใจเกวิน แต่หากเพื่อนๆสนใจตัวละคร UR ที่มันจะมาหลังจากโซนิกถามว่าตัวละครตัวต่อไปที่จะมาหลังจากโซนิกผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของเจ้าทัตสึมากิแล้วกันมันก็น่าจะค่อยๆเรียงกันมาตามนี้นะ จริงๆมันเป็นทัตสึมากิมาก่อนไหมถ้าจำไม่ผิดหรือโซนิกตัวแรกวะไม่ชัวร์เหมือนกัน2ตัวนี้แต่จริงๆมันควรเรียงนะครับเรียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้เข้าวงล้อใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็มีสุ่มเหมือนกันผมจำได้ สุ่มสุ่มสุ่มมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับระหว่างที่ตัวละคร UR กำลังมาตัวใหม่ๆตัวเก่าๆเขาก็อาจจะเข้า support เรื่อยๆประมาณนี้ มาอัปเดตพลังกันหน่อยจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าตอนนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ของเซิร์ฟเวอร์สายฟรีแล้วใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เพราะผมเคยสอนวิธีคิดไปแล้วเผื่อใครยังจำกันได้ ทดสอบกันหน่อย ตอนนี้พลังของผมอยู่ที่ลำดับที่14แล้วนะโหหลังจากที่ทุกคนได้ทำการสุ่มแฟดพลังของแต่ละคนก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ผมไล่แทบไม่ทันแล้วคือตัวหลักของผมตอนนี้คืออัพแน่นหมดแล้วนะก็เจนอส5ดาวเหลือง5ดาวม่วงละ เหลือแค่อัพในส่วนของพวกเนี้ยที่เหลือนิดๆหน่อยๆคือทักษะอะไรก็อัพเต็มหมดแล้วเหลือทำให้เป็นเลเวล7เลเวล8ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นตัวละครอย่างเกวินครับก็คงเดิมครับ5ดาวเหลือง4ดาวม่วงที่ไม่ขึ้น5ดาวม่วงเพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์3ดาว ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของอัศวินจักรกลตอนนี้ก็5ดาวเหลือง3ดาวม่วงกำลังจะขึ้น4ดาวม่วงครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นราชาทะเลลึก <laughs> ก็5ดาว5ดาวเหลือง4ดาวม่วงครับไม่มีอาวุธ3ดาวเลยไว้เท่านี้ และตัวต่อไปโซนิก5ดาวเหลือง3ดาวม่วงกำลังจะขึ้น4ดาว ตัวสุดท้าย วัคซีนแมนผมคิดว่าเดี๋ยวน่าจะหยุดไว้แค่3ดาวเหลืองแล้วเอ้ย3ดาวม่วงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปอัพเจนอสอีกเพราะผมตั้งใจจะทำให้เจนอส6ดาว เดือดแน่เดี๋ยวพอผมอัพในส่วนของโซนิกได้แล้วก็ผมจะไปเล่นในส่วนของเจนอสยาวๆจนกว่าจะถึง core meta ของจักรพรรดิเด็กหลังจากนั้นเดี๋ยวเจอกันเจนอสเฉิดฉายแน่นอนเพราะว่าผมจะเอาในส่วนของซอมบี้แมน passive 2อาวุธ3ดาวมาเพื่อเจาะโล่โกเคซึ เจอกันแน่ ประมาณนี้ <laughs> พลังของผมคือแทบไม่ได้ดันเลยนะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวลากันไปด้วยการตีดวล real time แล้วกัน ดวล real time น่าจะเจอโซนิกกันเยอะหรือเปล่าช่วงนี้เพราะว่าโซนิกกำลังมาไง ผมว่า594นี่น่าจะเก็บกันเยอะนะคนที่ไม่มีในส่วนของเกลวิน ไปเดี๋ยวเราเล่นดวล real time สักหนึ่งรอบ ก่อนจบคลิปวิดีโอ เจอกับเซิร์ฟเวอร์076โอ้ ถ้าเขาจัดทีมเต็มบอกได้เลยว่าสีแง่แก่เปิดมาตัวละคร UR 6 ตัวนี้ผมเหย่นะ ยังไง ผมคิดว่าเขาน่าจะตัวละครแน่นอยู่แล้วด้วยความที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เก่านะห่างจากเรา523เซิร์ฟ <laughs> ไม่ใช่ดิ513เซิร์ฟโอ้โห อย่าเลือกนานสิผมใจคอไม่ค่อยดี <laughs> แล้วเลือกนานด้วยโอ้โหพี่ไม่ใช่ชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกโอ้โหดูดิ เฮ้ยเอาหมดเวลาเลยมั้ยนะ ไม่มีทดเวลานะพี่ชาย <laughs> แล้วพี่ก็เอาทดเวลาเลยไงหรือว่าเขาหลุดวะ โอ้ ก็น่าจะหลุดนะแต่ตัวก็ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีทุกตัวว่ะดูคอมาดิโบลอสเกริวกันซุป ถ้าเขาหยิบเจนอสซุยริวหรือคิงมาผมก็บอกลาพ่อแม่เจ้าซะเฮ้ยคอเขาไม่ครบทีนี้เราก็มาลุ้นในส่วนของใครจะได้เปิดก่อนถ้าเป็นผมก็ไม่น่าจะได้ผมแล้ววะ แล้วผมอยู่ฝ่ายแดงเขาน่าจะ speed เร็วกว่าอยู่แล้วนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ speed เร็วกว่าจริงด้วยอาวุธ3ดาวแต่ไม่มีผลครับเมื่ออยู่ต่อหน้าเกลวิน แต่เขาได้ buff มาอีกาสานายผมว่ายังไงก็ไม่รอดว่ะเจนอสได้ซัดอีกอาวุธไม่ใช่3ดาวด้วยเอาละเอาละแล้วไม่โดนไหมด้วยไงเจนอสผมยังโอ้ ตาย พูดไม่ทันขาดคำไฟไปติดเจนอสผมร่วงเรียบร้อย โอเซโนโฮ แล้วมันจะถ่วงเวลาเพื่ออะไรเนี่ยที่ผมจำที่ผมพูดได้ไหมคือ ผมไม่ชอบโหมดนี้ก็คือทำไมพี่ไม่รีบรีบเลือกกันมันจะเล่นอะไรนักหนาตัวมีอยู่แค่นั้น <laughs> ดูดิ โคตรนานเลยอ่ะแบบ คืออยากแบบไอ้โหมดเนี่ยผมอยากแบบกดข้ามไปเฮ้ยเขาโยนตัวให้ผมเหรอ หรือผมแพ้บ่อยเกินจนบอทสงสารแล้ว <laughs> อันนี้เซิร์ฟ589เหมือนกันนะน่าจะเป็นบอทมากกว่า ใช่ใช่น่าจะเป็นบอท เดี๋ยวก่อนรอผมเก็บเม็ดสีลุ้งให้ครบก่อนผมจะไปแลก speed 45% คือการที่เรามีการ์ด speed 45% เนี่ยพอๆกับสายเติมแน่นอน ตอนนี้ผมยังเป็นรองสายเติมในส่วนของดวล real time เพราะ speed ผมไม่ถึงไง ถ้าเราโดนเปิดก่อนก็ ปูด ไม่ได้หมายถึงเขานะปูด หมายถึงผมนี่แหละที่ปูด ช่วงนี้ผมทำคอนเทนต์อยู่ก็คือผมจะลองทำดูว่าผมสามารถไปถึงแรงค์ 2,800 ได้หรือเปล่า ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยมาคนนี้เลือกเร็วเราก็จัดไปเร็วๆด่วนๆเลย แล้วมีคอเกริวกันซุป ถ้ามีโกเคสึมีอะไรมาบอกได้เลยว่าเรียบร้อยมาม่วงแก้วโอ้แต่เอาละนาหนีทรงเดิมเลย โอเค เฮ้ย อันนี้เขาโยนตัวให้เรานะอาริกาโตโคเซมาซึ ให้อาริกาโต <laughs> โอ้โห ขอบคุณครับที่โยนตัวให้นะ น่าจะจบกันที่ดวลเรียวไทม์รอบสุดท้าย <laughs> นีกาสานาย เจนอสขึ้นซัดบอมเอ็กซ์เบอร์เนอร์ ซึม เรียบร้อย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย